สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เนาะค่ะเนาะ ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ผู้คนเนาะค่ะเนาะมาพบพ้อกับช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์พร้อมด้วยคุณพี่เดชาหน่อยช่องเมก
เอาฮ้อนแหน่ลูก
พร้อมด้วยวันนี้น้องใบเฟิร์นเนาะค่ะเนาะมาเขากล่องน้ำเนาะค่ะเนาะลูกสาวลาค่ะ พี่น้องค่ะเมื่อนี้ค่ะเฮามานำในเสนอเมนูตำปูปลาร้าอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะของแสบของนัวขาดบ่ได้ค่ะ พี่น้องค่ะพร้อมด้วย ปิ้งโครงไก่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แล้วก็ผักกินแกมค่ะ ก็เป็นผักบุ้งแล้วก็นี่ค่ะ พี่น้องคะหมอลำศิริพรเนี่ยบ่ทันเคยกินดอกแต่ว่า ผู้เฒ่าเพิ่นเสนอมาว่าเอาไปกินเบิ่งเพิ่นน่ะมันแซ่บเพิ่นน่ะยอดบุก พ่อแม่พี่น้องเคยกินบ่เนาะพี่น้องเนาะยอดอันต้นลายๆนั่นนะพี่น้องแต่ว่าหมอลำศิริพรนี่บ่เคยกินดอก มันสิเป็นจังไดบุล่ะ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ การไปจังไดนั่นเดี๋ยวสิมาเว้าอาการสู่ฟังเนาะพี่น้อง
ยอดกกกะบุกพี่น้อง
<laughs>
เพิ่นบอกว่าเอาไปกินมันแซ่บว่าซั้น
เอามากินเบิ่งเพิ่นว่ามันแซ่บเด้เพิ่นว่า
แถวบ้านหมอลำเดชาน้อยแต่เกิดมานี่เต็มป่า แต่บ่เคยกินจักเทื่อ เพิ่นบอกว่ามันคัน
แต่ผู้เฒ่าว่าบ่คันว่าซั่น
โอ๊ย
โอ้ต้องต้องลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคันเหตุการณ์หรือว่าอาการเป็นจังไดนั่น เดี๋ยวสิมาเสนอสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะมารายงานให้พี่น้องฟังเนาะมามากินตำบักหุ่งกันค่ะพี่น้องค่ะมามามา
เอากินข้าวลูก
มื้อนี้ตำปูปลาร้าแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ
กินใบกะพุกแล้วบัดสิเหงื่อไหลไคลย้อยปากบิดปากเบี้ยวตาเหล่เดะเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ไผสิเป็นคนกินก่อน
ฮะ
ไผสิเป็นคนกินก่อน
พ่อเฒ่าแล้วรับผิดชอบ
<laughs>
ผมก็บ่เคยกินใบกะพุกจักเทื่อพี่น้อง
เนาะพี่น้อง อือหือ มาเดี๋ยวแม่ชิมให้ ปิ่นข้องไก่พี่น้อง
เพิ่นเอาให้แล้วต้องลอง
เอาก่อนเลยหมอลำเดชา
เดี๋ยว
ขอเป็นผู้นำ ผัวแพงกินก่อนนะพี่น้องเนาะ
ยามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนเพิ่นว่า คันผัวตายแล้วเมียแก้วจั่งค่อยกิน อันนี้สมัย สมัยใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คันสมัยโบราณเพิ่นว่ายามกินข้าว สมัยซุมื้อนี้ ยามกินข้าวให้เมียแพงกินก่อน สมัยซุมื้อนี้ คันว่าเมียกินแล้วเหลือก้างผัวเจ้าจั่งค่อยกินเพิ่นว่า
แม่นบ่ล่ะ <laughs> มามามาพี่น้องมา โอ้ย แนมอยู่ได้พี่น้องแต่ว่า แต่ว่าก็คิดหนักอะ
แซ่บของเราตัวนี้
หืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
พ่อกินตอนไหน
พ่อแม่เนี่ยพ่อเอาไปแล้วมั้ง
แม่นอีหลีอยู่บ่พี่น้อง
แซ่บพี่น้อง ใบกระปุกเด้อ ใบกระบุก กิน กับตำส้มบักหุ่ง แต่ว่าเว้านำหมอลำเดชาวาน
พี่น้องคะ
ยอดบักยม ยอดใบบักยมอ่อนพี่น้องโอ้ย กินแล้ว
ลองเบิ่ง
โอเค
ลองเบิ่งพี่น้อง เป็นจังไดน้อ โอ้ยหมอลำเดชาสิบ่ได้เมียใหม่บ่พี่น้อง อ่า แซ่บ เชื่อค่ะพี่น้อง เมียที่ดีต้องเชื่อผัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาลองเบิ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวจังได๋สิมาบอกอาการสู่ฟัง
ผัวกินแล้วปลอดภัย ถือว่าปลอดภัยกินได้เลย เพราะว่าผ่านนาทีหนึ่งไปแล้ว นี่นะพี่น้องย่ามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อน ท่านว่าผัวน้องตายแล้วเมียแก้วจะคอยกินตามหลัง ยุคสมัยใหม่พี่น้อง
มันก็เป็นแล้วแหละ โอ้ยแต่มันคือจะเผ็ดเหรอ อืม
ต้นกระบุกแถว ตลาดซองเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดเมืองอุบลโอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องย่างไปไกลเลยเดี๋ยวนะ เจมันมันหลายครับพี่น้อง พี่น้อง
โอ้ย
เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาว แถวซองเม็กเฮาน่ะโอ้ยใบกระบุกหลายครับพี่น้อง เอามากินกับตำส้มบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านนาทีหนึ่งไปแล้วถือว่าปลอดภัยพี่น้อง
<laughs> เผ็ดดีเป็นตาหน่าย หืม น้ำผัก
สมัยโบราณแต่กี้ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ผมนี่ เพิ่นพาไปหาตัดมาต้ม เอามาต้มใส่รำให้หมู หมู
ขุนบ่
ขุนหมู ตามประสาบ้านนอกเลี้ยงหมูพี่น้อง ไปหาเอาต้นกระบุก ได้มาก็มาซอย ซอยดีดีแล้วก็ต้มให้หมูกินพี่น้อง
โอ้ยเผ็ดเป็นตาหน่ายบัดนี้
อ้าย
ปิ้งไก่ก็มีทอดไก่ก็มีพี่น้องโอ้
ตำบักหุ่งก็เผ็ดได้ใจขนาดเลย
เทิงกินเทิงไห
มาพี่น้องมา ตำส้ม
ไข่แน่มีอันปิ้งไก่แก้เผ็ด
พี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นสิหัวขวัญหมอลำเดชานี่ล่ะ มันอึดผักกินบ่ เพิ่นสิว่า
<laughs>
ไปอยู่จังหวัดศรีสะเกษอึดผักกินบ่ เอาใบกะพกมากิน บ่อึดดอกพี่น้อง
แต่ว่าเขาว่ามันแซ่บก็เลยลองเบิ่ง
อืม
<laughs> เทื่อแรกแหกมา
แต่ว่าบ้านข้างเคียงบอกว่ามันแซ่บว่าซั้น
<laughs>
เขาว่า ก็เลยเอามากินลองเบิ่ง แต่ว่าผักบุ้งก็หลายอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ กะหล่ำก็เพียบ แต่ว่าก็อยากกินใบกะพกลองเบิ่ง
แต่มันออกเละๆเนาะมันคล้ายๆผักปังไหม
คล้ายๆผักปัง รสชาติของเพิ่นก็คล้ายกินผักปัง แต่ก็บ่เละ บ่เละคือแรงคือผักปังพี่น้อง
เทื่อแรกล่ะค่ะพี่น้องนี่
เกิดมา
เกิดมาเราก็เคยกินบ่ทันเคยกินพอเทื่อ ผู้เฒ่าเพิ่นเห็นเอาตำบักหุ่งมากินเพิ่นก็เลยว่า ลองเอาไปกินเบิ่งแล้วว่ามันแซ่บแล้วว่า ก็เลยถามว่ากินเบิ่งแล้วยัง กินเบิ่งแล้วแล้วว่า แซ่บแล้วว่า เอาไปกินเบิ่งแล้วว่า ก็เลยหักมาหยอดหนึ่ง
ไปตลาดเห็นผักพาย ผักพายน้ำหลายๆพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย มีแต่งามๆมาสิเอามากินกับตำบักหุ่ง ไปแล้วก็ลืม เพราะผักพายกินกับตำบักหุ่งนี่มัน กินแล้วมัน มันทำให้ท้องบ่ผูกพี่น้อง มันเป็นยาระบายในตัวของมัน อาการกินผักพายน้ำเด้อพี่น้องเด้อบ่คือผักพายบ่คือผักพายในนาข้าวเด้อพี่น้อง
โอ้ยเผ็ด ยุมไปยุมมาก็สิหมดแล้วล่ะพี่น้อง
บ่เหลือแล้ว
ยุมไปยุมมาก็สิหมด จ้าสิเฮ็ดอิหยังพี่น้อง สิเปิดร้านขายของก็บ่กล้าเปิดมาเช้านี่ ลูกค้า ย่างเข้ามาสิมาเฮ็ดผม ก็ขอประทานโทษประทานอภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ที่บ่สามารถ ให้บริการกับลูกค้าได้เพราะว่า ช่วงนี้ในช่วงโควิดเนาะ ขอดูแลรักษาสุขภาพร่างกายเจ้าของและคนในครอบครัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า คันกะลามีเฒ่าสองเฒ่านั่น บ่คิดย้านดอกค่ะพี่น้องคะตายเป็นตาย แต่ว่าเนื่องด้วยที่ว่าครอบครัวหมอลำศิริพรน้อยเนาะ มีลูกๆก็ต้อง ดูแลป้องกันไว้ก่อนเนาะ พ่อกับแม่ป่วยยังบ่คิดหนักส่ำลูกป่วยเนาะพี่น้องเนาะ คิดหนักคิดห่วงลูกๆค่ะพี่น้องคะก็เลยขออนุญาตปิดร้าน ร้านน้ำร้านขนมร้านเสริมสวย งดบริการทุกอย่างก่อนเนาะพี่น้องเนาะจนกว่าโควิดจะดีขึ้นค่ะพี่น้องคะ ถามว่า อยู่กันซื่อๆจั่งซี้คืออยู่ได้คือมีเงิน ก็อาศัยเก็บหอมรอมริบเอาพี่น้อง ใช้จ่ายแบบประหยัดค่ะพี่น้องคะ อยู่แบบพอเพียงเนาะ
ขอบอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าลักษณะอาการเป็นแบบนี้ เลขก็บ่ถูก
<laughs>
ถ้าอยู่ไปอีกจักบ่เกินสิบมื้อ ขอฝากไปยังบ้านข้างเคียง
<chuckles> เตรียมข้าวกับข้าวไว้หลายหลาย <laughs>
เตรียมข้าวสาร กับข้าวกับน้ำ ย้านบ่ม่มพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่พี่น้อง
<laughs>
ย้านได้ขอเพิ่นกินอีกพู้นติ
<chuckles>
คันอยู่ คันโควิดยังบ่ทันไปไสมาไสแนวนี้
อยู่ยาก
คงจะบ่เกินอีกสิบมื้อพี่น้อง ย้านได้ขอข้าวขอน้ำบ้านข้างเคียงกินคันเป็นแนวนี้
อยู่ยากพี่น้อง อยู่แบบลำบากค่ะพี่น้องคะ เพราะว่า บ่กล้า เนาะ สู้ดีเรารักษาสุขภาพร่างกายเราไว้ดีกว่าเนาะ เงินทองหาเมื่อใดก็หาได้เนาะพี่น้องเนาะ คันเราบ่ตายหนีจากเนาะค่ะเนาะ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ตายยกเรือนเด้อพี่น้องเด้อ คำว่าโควิด มันอันตรายเนาะพี่น้องเนาะ ผมเห็นออกข่าว โอ้ย ครอบครัวหนึ่ง เจ็ดคนแปดคน ตายไปซะหก ในครอบครัวหนึ่ง ถิ้มก็ไปถิ้มลูกน้อยๆเอาไว้บาด ไห้จะเงาะจะแงะ เราก็ห้าขวบหกขวบ สองสามขวบพี่น้อง ชีวิตมนุษย์เนาะพี่น้องเนาะ
บ่อยากเจอจั่งซั้นค่ะพี่น้อง ก็เลยขอ save เจ้าของดีกว่าเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว <coughs> สุดยอดของความแซ่บพี่น้อง แซ่บแรง
แต่ผมก็หลิโตนเจ้าของอยู่พี่น้อง เวลาไปตลาด ลางเทื่อแต่ละมื้อ เวลาไปซื้อกับข้าวตลาดยามมื้อแลง คนว่าแม่นงานคอนเสิร์ต
หลายแรง
หลายแรงพี่น้อง ย่างก็บ่กล้าย่างเข้าไปใกล้เพิ่น ประเทศไทยเรายังประมาทอยู่พี่น้อง
บางคนย่างหะย่างชนกันไปเลย
บ่ได้สนใจเดะ มั่นใจแรงว่าฉีดยาแล้ว คือประชาชนมั่นใจว่าเจ้าของได้ฉีดยาแล้ว ใส่แมสย่างกันหะ หม้องซื้อกับข้าวแคบแคบพี่น้อง ย่างว่าแม่นย่างเที่ยวคอนเสิร์ต โอ๊ย
ไปตลาดแต่ละเทื่อนี่ก็ระแวงอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ไปก็บ่มีกับข้าวเนาะ ก็ต้องไป บางเทื่อหมอลำเดชาไปเฮ็ดงานจั่งซี้ก็คิดห่วงอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ด้วยหน้าที่เนาะ แต่ก็ไคแหน่อยู่ดอกเพิ่นไปเฮ็ดงานตีหนึ่งตีสอง คนบ่ทันมี ก็ห่วงแต่ก็ต้องพากัน save เจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ
จากหกทุ่มไปหาตีสาม คนยังบ่ทันได้ออกไปตลาดพี่น้อง หลังจากตีสามลงไปฮอดหกโมงเช้า อยู่ในตลาดสดว่าแม่นคอนเสิร์ต
<chuckles>
พอได้ พอได้ฉีดยาเข้าในร่างกายแล้ว ได้ใส่แมสเข้าไปแล้ว มั่นใจแรงพี่น้องประชาชนบ้านเรา
ประมาท คนเราอยู่ในความประมาทหลายคุมื้อนี้
เขามั่นใจว่าเขาได้ฉีดยาแล้ว โอ๊ย พี่น้อง ผมหลิโตนเนาะ หลิโตนชาติเจ้าของนี่ล่ะ บ่ได้หลิโตนผู้อื่นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ลางคนก็นั่งเฮ็ดโจโคอยู่แมสก็บ่ใส่
หลาย
คันถามว่าฉีดไปยาไปแล้วสองเข็มว่าซั้น เขาว่าเขาฉีดยาผ่านไปแล้วสองเข็มถึงสามเข็มบางคน
เขาก็เลยบ่ย้าน
ถึงติดก็ไม่รุนแรง <laughs> นี่คือคำเว้าพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดให้ประชาชนมั่นอกมั่นใจ ว่าฉีดยาผ่านไปแล้วสองเข็ม ถึงติดก็ไม่รุนแรงว่าซั้น นั่งยิ้มปุ้ยปุ้ยเสืออยู่เนาะ แม่นก็บ่ใส่ โอ๊ย เขามั่นใจเต็มร้อยเลยล่ะพี่น้อง
จั่งใดก็อย่า อย่าการ์ดอย่าตกเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนต้องอยู่ในความบ่ประมาทเนาะพี่น้องเนาะ ประมาทบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ คุมื้อนี้เนาะ เพราะว่าทุกวันนี้มันบ่ได้อยู่ตัว แล้วมันก็บ่ได้ลดลง มันมีแต่เพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อันตราย บอกได้คำเดียวว่า ทุกฝีก้าวคือ คือนาทีชีวิตของเราอะค่ะพี่น้อง แต่ละฝีก้าว คิดฮอดแต่ว่ายามใดสิได้ไปร้องไปรำเท่านั้นล่ะพี่น้อง เงินมัดจำก็เอามากินจนหมด <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะ เจ้าภาพเพิ่นก็มัดจำไว้ อยู่แล้วบ่
อยู่แล้ว
โอ๊ย เอาจนอยู่พี่น้องคะ หมดเกลี้ยงหมอนหลอนว่าแต่สิบ่หมด
ที่เว้านั่นก็อยากให้พี่น้อง คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปช่วงสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ทางจังหวัดของเรา
ก็อยากให้อยู่ในความบ่ประมาทเนาะพี่น้องเนาะ
ประมาทแรงพี่น้อง
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ สุดท้ายนี้เนาะ มื้อนี้ค่ะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์พร้อมด้วยคุณพี่เดชาน้อยช่องเม็กเนาะค่ะเนาะ กะมานำในเสนอเมนูตำปูปลาร้าพร้อมด้วยปิ้งโครงไก่แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ มาสู่พี่น้องป้องปายได้รับชมมากินมาแซ่บนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ซอยเป็นกำลังใจให้กับช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์หลายๆในเด้อจ้า พอได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ยังเป็นน้องใหม่ในวงการอยู่พี่น้องค่ะ เพิ่งทำคลิปช่อง YouTube ได้แค่สองเดือนนะคะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้มีคนติดตามปานใดเนาะผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังมากินมาแซ่บนำกันก็อย่าลืมเข้าไปกดกระดิ่งกดติดตามให้นำแน่กันแล้วกันเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องคู่ผู้คู่คนนะคะเนาะ พ้นภัยอันตรายจากภัยโควิดเนาะค่ะเนาะสู้ๆไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ในเมื่อเรายังมีลมหายใจจั่งใดเราก็ต้องสู้เนาะพี่น้องเนาะขอให้อยู่ในความไม่ประมาทนะคะพี่น้องคะขอฝากไว้นำกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะก็ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ